สวัสดีค่ะ หมอหน่อยจาก Dr. Noi The Family นะคะ คุณแม่ที่เพิ่งคลอดน้องไปเคยสงสัยบ้างไหมคะว่าทำไมหลังคลอดเนี่ยไปถึงมีอาการช่องคลอดแห้งนะคะ หรือว่ารู้สึกไม่สุขสบาย หรือว่ามีปัญหาเวลาที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ วันนี้หมอหน่อยก็เลยจะมาอธิบายว่าทำไมคุณแม่ถึงมีอาการเช่นนั้น และมีวิธีและเทคนิคในการแก้ปัญหาภาวะช่องคลอดแห้งยังไงนะคะ วันนี้ห้ามพลาดนะคะ ก่อนที่จะรับชมวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอหน่อยด้วยนะ จริงๆในช่วงหลังคลอดนะคะ คุณแม่ก็จะมีอาการหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะมีภาวะเลือดออกทางช่องคลอดได้ มีอาการปวดแผล เต้านมคัดตึงนะคะ พอผ่านไประยะหนึ่งปัญหาที่พบได้บ่อยมากๆในช่วงหลังคลอดก็คือภาวะช่องคลอดแห้งนั่นเอง แล้วภาวะช่องคลอดแห้งคืออะไร ภาวะช่องคลอดแห้งนะคะ เป็นภาวะที่ช่องคลอดของคุณแม่เนี่ยขาดน้ำหล่อลื่นนะคะ แล้วก็ขาดความชุ่มชื้นจนเกิดความแห้งกร้านนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดการระคายเคือง อาการแสบ อาการคันตามมาได้ คุณแม่อาจจะเกิดปัญหาภาวะช่องคลอดแห้งได้เนื่องมาจากว่าในช่วงตั้งท้องนะคะ ร่างกายเนี่ยจะผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนเยอะขึ้น อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะมีความไม่สมดุลของฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนเนาะ ในช่วงที่ตั้งครรภ์คุณแม่อาจจะมีภาวะช่องคลอดแห้งได้เหมือนกัน ในขณะเดียวกันในช่วงหลังคลอดนะคะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนได้ลดลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากฮอร์โมนโปรแลคตินที่ทำหน้าที่ในการผลิตน้ำนมเนี่ยขึ้นมาทำงานมากขึ้นแทน เจ้าฮอร์โมนโปรแลคตินเนี่ยจะไปลดการหลั่งของฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะทำให้ไม่เกิดการตกไข่ เมื่อไม่เกิดการตกไข่ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงคุณแม่หลังคลอดเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะคล้ายๆกึ่งวัยหมดประจำเดือนชั่วคราวนะคะ ดังนั้นจึงไม่แปลกว่าทำไมหลังคลอดคุณแม่ถึงมีภาวะช่องคลอดแห้งได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะสาเหตุอื่นๆที่อาจจะทำให้เกิดภาวะช่องคลอดแห้งได้ ก็ยกตัวอย่างเช่น ทานยาคุมกำเนิดนะคะ ที่ลดการทำงานของฮอร์โมนเอสโตรเจน หรือว่าเคยผ่าตัดรังไข่ที่ทำให้การสร้างเอสโตรเจนลดลง หรือทานยาบางชนิดนะคะ ที่ไปลดการทำงานของฮอร์โมนเอสโตรเจน เหล่านี้นะคะ ก็ทำให้เกิดภาวะช่องคลอดแห้งได้ค่ะ อาการที่พบได้บ่อยก็ยกตัวอย่างเช่น อาการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นบริเวณช่องคลอดนะคะ นอกจากนี้ยังมีอาการแสบคันได้ง่ายนะคะ รู้สึกไม่สุขสบายตัวบริเวณช่องคลอด และที่สำคัญนะคะ อาการที่เป็นปัญหามากๆเลยคือเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ ผู้หญิงบางคนที่มีภาวะช่องคลอดแห้งมากๆเนี่ยอาจจะรู้สึกเจ็บแล้วก็ไม่ถึงจุดสุดยอดเวลาที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ หรือบางคนเป็นหนักถึงขั้นมีเลือดออกเลยก็ได้ ดังนั้นมันก็เลยอาจจะส่งผลถึงชีวิตคู่ในอนาคตนะคะ ดังนั้นคุณแม่ไม่ควรจะมองข้ามภาวะนี้นะคะ ควรจะต้องได้รับการแก้ไขภาวะนี้นะคะ แล้วทำไมภาวะช่องคลอดแห้งเนี่ยถึงมีความสำคัญในช่วงหลังคลอด มีงานวิจัยนะคะ ศึกษาผู้หญิงหลังคลอดจำนวน 832 คนนะคะ การศึกษาเนี่ยพบว่า 43% ของคุณแม่หลังคลอดมีปัญหาภาวะช่องคลอดแห้งนะคะ แล้วอาการต่างๆเหล่านี้มียาวนานจนถึง 6 เดือนเลยค่ะ นั่นหมายความว่าคุณแม่หลังคลอดเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่มีปัญหาภาวะช่องคลอดแห้ง ดังนั้นภาวะนี้ไม่ควรถูกมองข้ามนะคะ แล้วก็ควรได้รับการแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น เพื่อชีวิตครอบครัวที่ดีและก็ราบรื่นนะคะแล้วมีเทคนิคไหนบ้างนะคะ
Okay.
ที่จะช่วยลดภาวะช่องคลอดแห้งในช่วงหลังคลอดให้คุณแม่ได้ วันนี้หมอหน่อยรวบรวมเทคนิคดีๆมาฝากเหมือนเดิม เทคนิคแรกนะคะ ก็คือดื่มน้ำเยอะๆค่ะ เนื่องจากมูกบริเวณช่องคลอดนะคะ มีสารตั้งต้นมาจากน้ำนั่นเอง การดื่มน้ำมากๆเนี่ยก็จะทำให้การผลิตมูกบริเวณช่องคลอดเพิ่มขึ้น อาการช่องคลอดแห้งก็จะดีขึ้นนะคะ2นะคะก็คือทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มโปรตีนแล้วก็กลุ่มที่มีโอเมก้า 3 สูง เนื่องจากอาหาร 2 กลุ่มนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้การสร้างผนังของบริเวณเยื่อบุช่องคลอดดีขึ้น การสร้างเมือกบริเวณช่องคลอดก็จะดีขึ้นไปด้วยค่ะ 3นะคะก็คือทานอาหารกลุ่มที่มีไฟโตเอสโตรเจน ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มพวกถั่วเหลือง หรือว่าผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง หรือว่าน้ำมะพร้าวนะคะ เพราะว่าอาหารเหล่านี้ก็จะมีสารเอสโตรเจนตามธรรมชาติ ก็จะช่วยเพิ่มระดับเอสโตรเจนในร่างกายของคุณแม่ได้ ก็ทำให้ภาวะช่องคลอดแห้งดีขึ้นค่ะ 4นะคะก็คือห้ามสวนล้างช่องคลอดนะคะ เพราะว่าการสวนล้างช่องคลอดเนี่ยจะทำให้ความเป็นกรดด่างของช่องคลอดเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ทำให้ภาวะช่องคลอดแห้งแย่ลงนะคะ ดังนั้นไม่ควรสวนล้างช่องคลอดนะ5นะคะก็คือหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำหอม
Okay.
หรือว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ก่อความระคายเคืองบริเวณช่องคลอดนะคะ เวลาทำความสะอาดก็ใช้แค่น้ำเปล่าหรือว่าสบู่อ่อนๆนะคะทำความสะอาดก็เพียงพอค่ะ6นะคะก็คือวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็คือการใช้สารหล่อลื่นประเภท KY Gel นะคะหรือว่ากลุ่ม PC ก็ได้เวลาที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็จะช่วยลดปัญหาช่องคลอดแห้งได้เวลามีเพศสัมพันธ์นะแต่การใช้สารหล่อลื่นเหล่านี้นะคะ ก็แก้ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ พอหยุดใช้งานคุณแม่ก็อาจจะกลับมามีอาการช่องคลอดแห้งได้เหมือนเดิมนะ 7นะคะก็คือใช้สารที่ให้ความชุ่มชื้นบริเวณช่องคลอดนะคะ ซึ่งสารเหล่านี้นะคะก็จะทำให้บริเวณช่องคลอดมีความชุ่มชื้น ยาวนานมากกว่าการใช้สารหล่อลื่นโดยทั่วไป แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ตรงจุดในบางผลิตภัณฑ์นะคะ ถ้าใช้ต่อเนื่องในเวลาที่เหมาะสมเนี่ยอาจจะสามารถลดภาวะช่องคลอดแห้งได้ในระยะยาวเลยค่ะ8นะคะก็คือการใช้ยากลุ่มฮอร์โมนเอสโตรเจน ยกตัวอย่างเช่น ตัวยาพรีมาลิน ซึ่งการใช้ยาเหล่านี้นะคะ ต้องมีการปรึกษาแพทย์เพราะว่าการใช้ฮอร์โมนนะคะ ก็อาจจะส่งผลอื่นๆต่อร่างกาย ดังนั้นถ้าจะใช้ฮอร์โมนในการทาบริเวณช่องคลอดต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเท่านั้นนะคะ
Okay.
วันนี้นะคะหมอหน่อยก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำซึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มความชุ่มชื้นบริเวณช่องคลอดให้แม่ๆนะคะ ผลิตภัณฑ์นั้นนะคะก็คือตัวรีเจลนั่นเองนะคะ ตัวรีเจลนะคะเป็นสารให้ความชุ่มชื้นบริเวณช่องคลอดซึ่งไม่มีฮอร์โมนเป็นส่วนประกอบนะคะ ส่วนประกอบหลักของตัวรีเจลก็จะประกอบไปด้วยน้ำเป็นส่วนประกอบหลักเลย แล้วก็จะมีโพลีคาร์โบฟิลนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนประกอบที่ให้ความชุ่มชื้นบริเวณช่องคลอดของคุณแม่ได้นะคะ ตัวรีเจลนะคะจะทำหน้าที่หลักๆอยู่ 3 กลไกด้วยกัน กลไกแรกก็คือจะเข้าไปเป็นแผ่นฟิล์ม สร้างความชุ่มชื้นบริเวณช่องคลอดให้คุณแม่ได้ทันทีหลังใช้นะคะ กลไกที่2นะคะก็คือจะปล่อยน้ำเข้าไปบริเวณเยื่อบุช่องคลอดทำให้มีความชุ่มชื่นที่ยาวนานมากขึ้น แล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะกลไกที่3นะคะก็คือจะเข้าไปผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาสร้างความชุ่มชื่นบริเวณเยื่อบุช่องคลอดให้ยาวนานขึ้นสูงสุดถึง 3 วันเลยค่ะ เนื่องจากตัวรีเจลนะคะ ไม่มีส่วนประกอบของฮอร์โมน ดังนั้นจึงใช้ได้อย่างปลอดภัยในช่วงตั้งครรภ์แล้วก็หลังคลอดนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ในทุกช่วงอายุของผู้หญิงเลยค่ะ วิธีการใช้รีเจลนะคะไม่ยากเลย เหมือนการใช้สารหล่อลื่นโดยทั่วไปเลยนะคะ 1 หลอดต่อการใช้งาน 1 ครั้งเท่านั้น โดยสามารถใช้รีเจลนะคะ ในช่วงเวลาไหนของวันก็ได้ หรือถ้าจะสะดวกที่สุดก็คือช่วงเวลาก่อนนอน เนื่องจากใช้เสร็จก็สามารถนอนพักไปได้เลยนะคะ เวลาใช้เนี่ยสามารถที่จะทำในท่านอนหรือว่าท่านั่งชันเข่าก็ได้ เมื่อเปิดฝาใช้งานนะคะ ให้ใช้งานทันที ใส่หลอดรีเจลเข้าไปประมาณ 1-1.5 นิ้วนะคะ แค่นั้นก็เพียงพอนะ แล้วก็บีบยาจนหมดหลอดแค่นั้นเอง แล้วก็นอนทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที หลังจากนั้นก็สามารถทำกิจกรรมทุกอย่างได้ปกติค่ะ ความถี่ในการใช้งานขึ้นอยู่กับความรุนแรงของภาวะช่องคลอดแห้งนะคะ ถ้าเกิดมีอาการเยอะเนี่ยอาจจะใช้วันเว้นวันก่อนในช่วงแรกนะคะ หรือถ้าอาการไม่เยอะก็ใช้ทุก 3 วันตามคำแนะนำของตัวรีเจลเองค่ะ มีงานวิจัยทางการแพทย์นะคะ ศึกษาในผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปมากกว่า 1 ปี แล้วก็ใช้รีเจลนะคะในการรักษาภาวะช่องคลอดแห้ง การศึกษาพบว่าความแข็งแรงของเยื่อบุช่องคลอด ค่า pH ของช่องคลอดนะคะ และความชุ่มชื้นของช่องคลอด ดีขึ้นหลังจากใช้งานไป 16 วันนะคะ และดัชนีคุณภาพโดยรวมของช่องคลอดดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหลังการใช้งานค่ะกล่าวโดยสรุปนะคะ ภาวะช่องคลอดแห้งเนี่ยเป็นภาวะที่พบได้ในทุกช่วงอายุเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณแม่มีความเสี่ยงที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายลดลงเนาะ การรักษาภาวะช่องคลอดแห้งเนี่ยมีทั้งแบบใช้ยาและไม่ใช้ยานะคะ การใช้สารให้ความชุ่มชื้นบริเวณช่องคลอดนะคะ เป็นตัวเลือกหนึ่งของคุณแม่ที่จะมาแก้ปัญหาภาวะช่องคลอดแห้งได้อย่างปลอดภัยและก็สะดวกนะคะ คุณแม่นะคะสามารถที่จะหาซื้อตัวรีเจลได้ตามร้านขายยาโดยทั่วไป ร้านบูธโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำรวมถึงโรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยแพทย์ทุกแห่งเลยค่ะ ภาวะช่องคลอดแห้งนะคะ ต้องไม่เป็นปัญหาต่อพวกเราในช่วงหลังคลอดอีกต่อไปค่ะ แล้วมาติดตามกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวหมอหน่อยเอาความรู้ดีๆมาฝากอีกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ